น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันทางช่อง like สาระ Channel กันอีกเช่นเคยครับในวันนี้น้อมนำเสนอธรรมะในหัวข้อเรื่องเงินไม่มาหาไม่คล่องต้องแก้ก่อนหัวถึงหมอนว่าก่อนนอนพลิกชะตาทันที ท่านผู้ฟังครับบ่อยครั้งที่ใครหลายๆคนน้อยใจในโชคชะตาเห็นคนอื่นเขามีโชคมีลาภอยู่เรื่อยๆแต่เรากลับไม่มีอย่างเขาเพียงแค่ในบางครั้งตั้งใจทำอะไรลงไปแล้วอยากให้ได้ผลสำเร็จโดยที่มีโชคมีลาภเข้ามาช่วยบ้างก็เท่านั้นเองเราเห็นใครบางคนเขาไม่ได้เป็นคนดีอะไรเลยแต่ทำไมเขาจึงมีโชคลาภคอยช่วยเหลือเป็นเพราะบุญเก่าของเขาที่สั่งสมเอาไว้เมื่อในภพชาติก่อนพอมาในชาตินี้บุญนั้นจึงย้อนสนองกลับมาช่วยเขาเช่นคนที่ถูกหวยรวยเบอร์แต่ถ้าหากเขายังสร้างกรรมต่อบุญก็จะหมดลงไปตัวเราที่ไม่มีโชคนั้นก็เป็นเพราะว่าบุญของเราที่สร้างไว้มันน้อยต้องเร่งทำเพิ่มสม่ำเสมอโชคทั้งหลายจะได้ช่วยเกื้อหนุนเราท่านผู้ฟังครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานได้กล่าวถึงวิบากกรรมที่ช่วยในการส่งผลให้คนประสบความสำเร็จในชีวิตซึ่งก่อนอื่นเลยแบ่งออกเป็นกรรมเก่าและกรรมใหม่ที่เคยสร้างเอาไว้ประการที่หนึ่งเกิดจากกรรมประการใดประการหนึ่งเช่นเกิดจากดวงวิญญาณของเด็กมาบดบังเอาไว้เกิดจากการทำแท้งประการที่สองไม่เคยรักษาศีลภาวนาและไม่เคยสร้างกุศลอะไรเลยประการที่สามไม่เคยให้อะไรให้ความช่วยเหลือแก่ใครด้วยความบริสุทธิ์ใจเลยหวังในสิ่งตอบแทนเสมอประการที่สี่ทำบุญด้วยปัจจัยแก้วแหวนเงินทองของที่ขโมยเขามาจึงไม่เกิดอานิสงส์ประการที่ห้า ทำบุญทำทานแล้วไม่เคยขอพรให้เกิดโชคเกิดลาภแก่ตนเองเลยสำหรับวิธีการแก้กรรมประการที่หนึ่งทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่วิญญาณของเด็กที่มาปิดกั้นดวงจิตของเราเอาไว้วิธีแก้กรรมให้ดูได้จากกรรมที่เคยทำแท้งประการที่สองหมั่นทำบุญทำทานร่วมถวายกฐินผ้าป่าหรือร่วมสร้างอุโบสถร่วมบริจาคในงานบุญงานวัดต่างๆประการที่สามเสริมดวงด้วยการไหว้พระขอพรเติมน้ำมันตะเกียงปิดทององค์พระงานฝังลูกนิมิตขอพรให้มีโชคลาภบังเกิดขึ้นประการที่สี่หากเปิดกิจการร้านค้าห้างร้านควรที่จะบูชาองค์เทพเกี่ยวกับโชคลาภเอาไว้ดังเช่นพระศรีวลีพระอรหันต์แห่งโชคลาภหลวงพ่อปานพระคาถาเงินล้านองค์พระปิยมหาราชเสด็จพ่อรอห้าเสริมด้านโชคลาภท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานท่านยังได้แนะนำให้สวดพระคาถานี้ใช้สวดแก้กรรมจากเจ้ากรรมนายเวรชีวิตจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีอย่างไม่น่าเชื่อคาถาขออโหสิกรรมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานให้กล่าวดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธ กัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธ กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพรักทุกท่านครับพระคาถานี้เป็นคาถาที่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานท่านได้เจริญภาวนาทุกวันก่อนบิณฑบาตเชื่อกันว่าเป็นการแผ่เมตตาไปยังสัตว์โลกเพราะการแผ่เมตตาแบบนี้เป็นการแผ่เมตตาโดยไม่มีประมาณเพราะปรากฏว่าการเจริญพระคาถานี้ทำให้จระเข้ตัวหนึ่งที่ชื่อไอ้สีเลิกอารวาสทำร้ายคนเดินเรือในแม่น้ำน่านเพราะว่าหลวงพ่อเงินท่านจะภาวนาทุกที ตอนที่บิณฑบาตทางเรือมันจะค่อยๆว่ายน้ำตามเรือไม่ทำอะไรผู้คนจนบางทีหลวงพ่อเงินท่านจะข้ามแม่น้ำว่ากันว่ามันจะว่ายมาหาหลวงพ่อเงินก็นั่งบนหลังมันข้ามน้ำไปได้เป็นคาถาเดียวกันกับที่สมเด็จโตใช้สะกดจระเข้ผู้ที่เป็นเจ้าของวิชานี้คือหลวงพ่อใหญ่เมืองพิจิตรหนึ่งในอาจารย์สมเด็จโตและคาถานี้หลวงพ่อไปวัดท่าหลวงได้ใช้เสกตะกรุดกระดูกแร้งจนเป็นที่เลื่องชื่อลือชามาจนถึงปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังครับที่มาของพระคาถานี้ว่ากันว่าที่เมืองสาวัตถีมีตายายสองคนมีอาชีพหาปลาตลอดชีวิตไม่เคยทำความดีเลยวันหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระปรมาภิเษกสมโพธิญาณว่าตากับยายคู่นี้เคยถวายสังฆทานแก่สมเด็จพระพุทธตันหังกรมาก่อนแต่ก็มีการยักยอกเงินในสมัยพระพุทธเมธังกรผลกรรมเลยต้องตกเป็นคนทุกข์ยากมาหลายภพหลายชาติพระองค์เห็นว่าสองตายายนี้จะต้องตายภายในเจ็ดวันจึงควรจะสอนให้ภาวนาเพื่อไม่ให้ไปทางอบายพอถึงรุ่งเช้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงเสด็จไปที่ตากับยายพักอาศัยพอไปถึงพระองค์ทรงแสดงพระฉัพพรรณรังสีจนตายายสองคนเกิดความเลื่อมใสได้ห่อข้าวยาคูใส่บาตรพระองค์ทรงตรัสถามว่าอยากรวยไหมตากับยายก็บอกว่าอยากรวยพระพุทธเจ้าค่ะตถาคตจะให้คำภาวนาแล้วจะรวยตายายก็ดีใจแต่ต้องนั่งบนไปภาวนาไปนะห้ามจับปลาเด็ดขาดตายายทั้งสองก็รับคำก็นั่งภาวนาคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ก็คือพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธ ท่านผู้ฟังครับตายายก็ภาวนาไป ผ่านไปเจ็ดวันทั้งสองก็ตายลงนายนิริยบาลได้มารับตัวไปแต่จิตที่ภาวนาไว้ก่อนตายทำให้ดวงจิตทั้งสองได้จับที่คำภาวนาภาวนาไปตลอดทางสำนักพญายมราชท่านนายบัญชีก็อ่านความดีความเลวของวิญญาณทั้งสองและเรียกวิญญาณกุ้งปลาเต่าที่ตายายเคยฆ่ามาให้การปรากฏว่าไม่มีใครมาก็มีแต่เต่ามาบอกว่าเธอทั้งสองภาวนาคาถานี้เป็นการแผ่บุญกุศลแผ่เมตตาขออโหสิกรรมฉันไม่โกรธเธอหรอกขออโหสิกรรมให้แล้วเต่าก็เดินจากไป พระยายมราชจึงเสด็จลงมาจากบัลลังก์ตรัสว่าไม่มีเจ้าทุกข์ตายายใส่บาตรองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปแล้วจึงได้ไปเกิดที่จาตุมมหาราชิกาได้ตายายก็งงว่าตนได้ฆ่ากุ้งปลาเต่ามามากมายทำไมได้ไปเกิดบนสวรรค์ พระยายมราชจึงบอกว่าก็เพราะพวกเจ้าเจอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคาถาที่ให้พุทโธ กัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธ ซึ่งแปลว่ากรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธนะสิพวกโจทย์ทั้งหลายก็เลยขออโหสิกรรมหมดท่านก็ว่าดวงจิตทั้งสองผูกกับคำภาวนานี้พูดถึงพระพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานไม่อาจลงอบายภูมิได้ให้ไปเกิดในจาตุมมหาราชิกาขึ้นไป หลังจากนั้นพระโมคคัลลานะได้ไปพบเทพบุตรธิดาทั้งสองนี้จึงได้จดจำคาถานี้ไว้ตกทอดมายังพระครูใหญ่วัดเมืองพิจิตรอาจารย์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีและหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกทีได้เรียกกันว่าจำสืบต่อกันมาและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ